สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆอาหารทำกินเองนะคะ กับเมนูแกงขี้เหล็กใส่ใบย่านางนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเราก็ต้องไปตัดยอดขี้เหล็กมาก่อนนะคะ เราก็จะใช้เฉพาะส่วนอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนใบอ่อนนะคะ มาใช้ในการแกงนะคะ ค่ะ และเมื่อรูดใบขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำสักหนึ่งน้ำก่อนจะนำมาต้มนะคะ การต้มใบขี้เหล็กจะช่วยทำให้ความขมของใบขี้เหล็กลดลงนะคะ เราส่วนใหญ่แล้วเราจะต้มอยู่ประมาณที่ สองถึงสาม น้ำนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาตำพริกแกงนะคะ ใช้พริกแห้งนะคะ ความเผ็ดตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมหัวแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ จากนั้นตำพริกแกงให้ละเอียดนะคะ ค่ะ และเมื่อพริกแกงละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ข้าวสารประมาณหนึ่งหยิบมือลงไปตำด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำแกงของเรามีความนัวขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เพิ่มความหอมซ่าให้กับพริกแกงของเราด้วยเม็ดมะแขว่นอีกประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ สำหรับเม็ดมะแขว่นถ้าไม่มีหรือใครไม่ชอบยังไงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ และเมื่อโขลกทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่กะปิลงไปตำด้วยนะคะ ค่ะ และเมื่อเตรียมพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการแกงนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเราก็จะนำน้ำคั้นใบย่านางนะคะ มาตั้งไฟ จากนั้นก็นำพริกแกงที่เตรียมไว้ลงไปผสมคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีก่อนนะคะ ใส่ใบขี้เหล็กต้มที่เตรียมไว้ลงไปคนนะคะ ค่ะ และเมื่อน้ำแกงเดือดอีกครั้งก็ลองชิมรสชาตินะคะ กลิ่นปลาร้ายังไม่ถึงขอเติมอีกหนึ่งทัพพีนะคะ ค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันและชิมรสชาติอีกครั้งนะคะ เพิ่มความเค็มให้กับน้ำแกงด้วยน้ำปลานะคะ เติมผงชูรสลงไปเล็กน้อย จากนั้นคนให้เข้ากันแล้วชิมรสชาตินะคะ ค่ะ แล้วแกงขี้เหล็กใส่ใบย่านางเมนูบ้านๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ